สวัสดีครับคุณผู้ชมในคลิปนี้นะครับ ผมได้นำเอาข้อมูลข่าวสารในเรื่องของการอุดหนุนการใช้รถยนต์ไฟฟ้า ซึ่งคณะรัฐมนตรีก็คือรัฐบาลเนี่ยนะครับเขาได้มีการอนุมัติงบประมาณอุดหนุนในเรื่องของการซื้อรถยนต์ไฟฟ้า และก็มาตรการ ที่จะส่งเสริมให้มีการใช้รถยนต์ไฟฟ้า ซึ่งตรงนี้นะครับ ในการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เขาได้มีการอนุมัติมาตรการสนับสนุนการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าระยะที่สอง หรือเขาเรียกกันว่า อี วี สามจุดห้า ในช่วงระยะเวลา สี่ ปีนะครับ สี่ ปีก็คือตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยนะครับ ตลอดระยะเวลา สี่ ปีเนี่ยโดยรัฐบาลเขาจัดสรรงบประมาณทั้งสิ้น สามหมื่นสี่พันหกสิบ ล้านบาท เพื่อใช้ ดำเนินมาตรการดังกล่าวนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจจะเข้าร่วมมาตรการดังกล่าวนะครับ ท่านผู้คุณผู้ชมจะได้รับสิทธิประโยชน์ สาม ส่วนด้วยกันนะครับ สามส่วนด้วยกันมีอะไรบ้าง หนึ่งก็คือ กรณีที่เราจะ ใช้รถยนต์ไฟฟ้าจะซื้อรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยนะครับ ส่วนที่หนึ่งก็คือเงินอุดหนุนนะครับเงินอุดหนุนที่เขาจะช่วยเราเนี่ยนะครับรัฐบาลจะช่วยอุดหนุนให้เป็นเงินอุดหนุนเนี่ยจะเป็นไปตามประเภทของรถแต่ละประเภท และขนาดของแบตเตอรี่นะครับซึ่งเป็นการครอบคลุมนะครับอุดหนุนให้ทั้งรถไฟฟ้ารถยนต์ไฟฟ้ารถกระบะไฟฟ้าและรถจักรยานยนต์ไฟฟ้า สอง สองก็คือการลดอัตราอากรขาเข้ารถยนต์สำเร็จรูปและสามเนี่ย การลดอัตราภาษีสรรพสามิต นะครับ ทีนี้ ในรายละเอียดเนี่ยเป็นอย่างไรคุณผู้ชมเรามาดู รายละเอียดกันเลยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมสนใจเนี่ยนะครับมาตรการนี้เขาเรียกว่ามาตรการ อี วี สามจุดห้า เริ่มเนี่ยเริ่มสองมกราคมหกเจ็ดเป็นต้นไปนะครับคุณผู้ชมเปิดปีใหม่หลังจากวันหยุดยาว เเริ่มสองมกราคมหกเจ็ดเป็นต้นไปนะครับ โดยจะครอบคลุม ทั้งรถยนต์ไฟฟ้ารถกระบะไฟฟ้ารถจักรยานยนต์ไฟฟ้า ก็จะได้สิทธิสามส่วนก็คือเงินอุดหนุนการลดอากรขาเข้ารถยนต์สำเร็จรูปการลดภาษีสรรพสามิตนะครับ ทีนี้ กรณี รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยนะครับที่ราคาไม่เกินสองล้านบาทนะครับเรามาดูที่ราคาไม่เกินสองล้านบาทกันก่อนนะครับถ้าเป็นรถยนต์ไฟฟ้าขนาดแบตเตอรี่ตั้งแต่ห้าสิบกิโลวัตต์ขึ้นไปนะครับห้าสิบกิโลวัตต์ขึ้นไปเนี่ย จะได้รับเงินอุดหนุนดังนี้ ในปีที่หนึ่งในปีหกเจ็ดนี้เลยนะครับจะได้รับเงินอุดหนุน หนึ่งแสน บาทต่อคัน นะครับ ปีที่สอง เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทต่อคัน และปีที่สามถึงปีที่สี่นะครับ เขาจะอุดหนุนให้ ห้าหมื่น บาทต่อคัน ก็คือ ตรงนี้นะครับ ปีแรกเนี่ย ราคาแบตขนาดแบตเตอรี่ ตั้งแต่ ห้าสิบ กิโลวัตต์ขึ้นไป นะครับ ปีที่หนึ่ง หนึ่งแสน บาทต่อคัน ปีที่สอง เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ปีที่สามและปีที่สี่ ห้าหมื่น บาทต่อคัน ทีนี้ถ้าเป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่มีขนาดแบตเตอรี่ต่ำกว่า ห้าสิบ กิโลวัตต์นะครับ ถ้าต่ำกว่า ห้าสิบ กิโลวัตต์จะได้รับเงินอุดหนุนดังนี้ ปีที่หนึ่ง ห้าหมื่น บาทต่อคัน ปีที่สอง สามหมื่นห้าพัน บาทต่อคัน และปีที่สามและปีปีที่สามถึงสี่เนี่ย สองหมื่นห้าพัน บาทต่อคัน ตรงนี้เป็นมาตรการ รถไฟฟ้าราคาไม่เกิน สองล้านบาทนะครับ ต่อมา เป็นรถกระบะไฟฟ้านะครับ ถ้าเป็นรถกระบะไฟฟ้าเนี่ยราคาไม่เกิน สองล้านบาทนะครับ ก็คือแบตเตอรี่ตั้งแต่ ห้าสิบ กิโลวัตต์ขึ้นไปเนี่ย จะได้รับเงินอุดหนุน หนึ่งแสน บาทต่อคัน ตลอดระยะเวลา สี่ ปีเลยนะครับ ตลอดระยะเวลา สี่ ปีเลย ปีละ หนึ่งแสน บาทเนี่ยนะครับ เฉพาะนะครับ เฉพาะส่วนที่ผลิตในประเทศเท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นรถกระบะไฟฟ้านะครับ ต่อมานะครับ รถจักรยานยนต์ไฟฟ้า รถจักรยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ย ราคาไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับ เฉพาะราคาไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท และขนาดแบตเตอรี่ตั้งแต่ สาม กิโลวัตต์ขึ้นไปเนี่ย เขาจะให้เงินอุดหนุน หนึ่งหมื่น บาทต่อคัน ตลอดระยะเวลา สี่ ปีเลยนะครับ ปีทุกปีเลยนะครับ หนึ่งหมื่น บาทต่อคัน แล้วก็เฉพาะส่วนที่ผลิตในประเทศไทยนะครับ ตรงนี้รถจักรยานยนต์ไฟฟ้านะครับ ทีนี้เนี่ย ในส่วนของ การลดอากรขาเข้านะครับ ถ้าเป็นรถยนต์ไฟฟ้าสำเร็จรูปที่มีราคาไม่เกิน สองล้านบาท เขาจะลดอากรขาเข้าไม่เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วง สอง ปีแรกนะครับ ก็คือตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถ้าเป็นรถยนต์ไฟฟ้าราคาไม่เกิน สองล้านบาทนะครับ ทีนี้ถ้าเป็นรถยนต์ไฟฟ้าราคาไม่เกิน เจ็ด ล้านบาท เขาจะลดอ่าเขาจะลดภาษี สรรพสามิตดังนี้นะครับ เดิมเนี่ยจาก แปดเปอร์เซ็นต์ ที่เขาเก็บอยู่นะครับ ก็จะเหลือเพียง สองเปอร์เซ็นต์ กรณีรถยนต์ไฟฟ้าราคาไม่เกิน เจ็ด ล้านบาทนะครับ แล้วก็กำหนดเงื่อนไขให้ผู้ที่ได้รับการสนับสนุนผลิตยานยนต์ไฟฟ้าเพื่อชดเชยการนำเข้าภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ดังนี้ อัตราส่วน หนึ่งต่อสอง ก็คือหมายความว่า นำเข้า หนึ่ง คันจะต้องผลิตชดเชย สอง คันนะครับ แล้วก็ปี เจ็ดสิบ เนี่ย อัตราส่วน หนึ่งต่อสาม นะครับ นำเข้า หนึ่ง ชดเชย ผลิตชดเชย สาม นั่นเองนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับคุณผู้ชมก็คือ อใน มาตรการ ที่คณะรัฐมนตรีเห็นชอบนะครับ ในเรื่องของการสนับสนุนให้พี่น้องประชาชนเนี่ยหันมาใช้รถไฟฟ้ากันนะครับก็จะได้รับสิทธิประโยชน์สามส่วนทั้งเงินอุดหนุนการลดอากรขาเข้ารถยนต์สำเร็จรูปการลดภาษีสรรพสามิต และก็ครอบคลุมทั้งรถยนต์ไฟฟ้ารถกระบะไฟฟ้ารถจักรยานยนต์ไฟฟ้านะครับ